พี่อ้ำพี่นัทเห็นล่าสุดบอกว่าไปเยี่ยมพี่แอฟทักษอรมาเป็นไงบ้างคะ
ครับ ก็ Amazing ดีกว่า เอาง่ายๆอย่างนี้ดีกว่า เพราะว่าคือจริงๆก็รู้จักกับน้องแอฟมาตั้งแต่ยังยังเด็กๆด้วยกันทั้งคู่ใช่ไหมส่วนวันนี้น้องแอฟจะเป็นคุณแม่ละ แล้วก็เป็นคุณแม่ที่สวยมาก เพราะว่าขนาดท้องเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ใช่
มีน้ำมีนวลดูเปล่งปลั่งมากใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ก็ค่ะ ก็ก็ดีใจค่ะดีใจกับเขามากมากแล้วก็คือถือโอกาสเหมือนเราไปพักผ่อนใช่ไหมคะแล้วก็เหมือนเราไปเหมือนไปมาหาสู่กันนะคะแล้วก็ได้เจอทั้งแอฟแล้วก็สงกรานต์แล้วก็น้องที่อยู่ในท้องอีกหนึ่งคนเนี่ยก็แบบว่าท้องใหญ่มากนะคะแต่ตัวเล็กแล้วก็เป็นคุณแม่ที่สวยมากผิวพรรณดีมีน้ำมีนวลแล้วก็แบบออร่าคุณแม่จับอ่ะก็ก็ถามว่าตื่นเต้นไหมเขาบอกแรกๆยังแต่ใกล้ๆแล้วล่ะอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ลุ้นว่าจะแบบได้ได้ได้ทันปีใหม่หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เห็นภาพในไอจีค่ะพี่นัทแล้วแบบว่าเห็นเราเอาท้องไปชนกันด้วยเป็นเคสอะไรหรือเปล่า
คือพี่นัทนึกว่าพี่นัทเป็นปลากัดนะครับ สามารถเอาท้องชนกันแล้วท้องได้เลยอะไรอย่างเงี้ย
นี่เอาทุกวิถีทางค่ะ
ครับ
ก็เหมือนกับเขาเรียกอะไรอะแบบว่าก็พยายามแต่งตัวเลียนแบบคนท้องตลอดเวลา <laughs> ยังนะคะยังแต่ว่าก็ก็เหมือนเขาเรียกว่าอะไรอะก็เป็นมุกอะค่ะขำกันอะไรอย่างเงี้ยเผื่อแบบเป็นเคล็ดอะไรอย่างเงี้ยเผื่อจะติดบ้าง
เขาเรียกว่าเป็นการเป็นการให้พรนะก็ได้แบบน้องแอฟ่ว่าให้คนท้องให้คุณแม่มือใหม่ให้พรดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยน้องแอฟก็ให้พรมาเรียบร้อยแล้วครับ
ใช ค่ะ
เห็นอย่างนี้อยากมีบ้างไหมครับพี่นัท
ก็มันก็
ไม่อยากมีเลยครับเอาท้องไปติดกันแบบว่า
ตอน
ไม่อยากไม่ค่อยอยากมีเลยครับ
ค่ะ
ไม่ขอเคล็ดลับไหมครับว่าต้องทำยังไงอย่างไร
อืมนัทว่าเคล็ดลับแต่ละคนไม่เหมือนกันเนาะนัทว่าของแบบนี้มันอยู่ที่แต่ละคนแต่ละแบบวาระโอกาสว่าเขาจะแบบมายังไงมาตอนไหนนัทว่าเอาเวลาที่นัทว่าทุกอย่างให้มันเป็นไปตามธรรมชาติดีกว่าแต่เราก็ใช้เอ่อในในทางแพทย์ช่วยบ้างอะไรนะแพทย์ปัจจุบันแพทย์แผนโบราณบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ดูแลสุขภาพตัวเองช่วงนี้ก็พักผ่อนด้วยแล้วก็แบบก็ก็ปล่อยไปแต่น่าน่าจะปีหน้าแหละนัทว่านะให้ให้แบบว่ามันก็จะปีหน้าแล้วเนาะก็น่าจะ
ครับ
น่าจะปีหน้าละค่ะเห็นว่า
คือจริงๆน้องแอฟก็ให้พรเอาไว้ใช่ไหมก็ต้องรอดูว่าพรน้องแอฟจะจะจะสมหวังหรือเปล่าครับ
หลายหลายคนบอกว่า อืม
ทางเรามีอะไรรับขวัญหลานบ้างคะ
ยังเลยค่ะตอนนี้ยังไม่ทราบว่าเป็นผู้หญิงผู้ชายใช่ไหมคะเพราะว่าทั้งทั้งคุณพ่อคุณแม่
จะบ้านพร้อมที่ดินก็ไม่ได้เพราะว่าที่ดินน้องแอฟก็เยอะแล้วใช่ไหมครับว่าเราจะเป็นอะไรดีอันนี้คิดยากเหมือนกันนะเนี่ย
ใช่
<coughs> ครับ
ใช่ค่ะก็ก็เขาพอดีเขาก็ลุ้นเขายังไม่ได้บอกนะคะว่าว่าเป็นเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายเขาก็จะรอลุ้นวันนั้นเหมือนกันเดี๋ยวเรารอรอใกล้ๆก็ได้ค่ะนัทว่ามันไม่ได้อยู่ที่นัทว่าจริงๆมันไม่ได้อยู่ที่ของขวัญหรืออะไรหรอกค่ะนัทว่ามันอยู่ที่อ่าเขาเรียกอะไรอะกำลังใจหรือว่าสิ่งที่แบบคุณแม่คุณพ่อต้องการคือแบบว่ากำลังใจแล้วก็การที่แบบให้พรเขาเยอะๆหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
แล้วตอน
พี่อั้มพี่นัทเขาอยากมีลูกขนาดนี้กดดันไหมคะพี่
จริงๆไม่กดดันเลยครับเพราะว่าก็เข้าใจความความอยากความความความต้องการหรือว่าเอ่อสิ่งหรือหรือหรือกำลังใจที่ทุกคนสนับสนุนแต่ว่าทุกอย่างมันก็ต้องเป็นไปตามธรรมชาติคือถ้าเราเอาสิ่งที่เอ่อเราตั้งใจไว้มากดดันตัวเองมันมันก็ไม่สามารถเกิดอะไรขึ้นได้ก็ต้องปล่อยมันเป็นไปตามธรรมชาติเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำได้ก็คือเรา <coughs> มีกำลังใจที่ดีแล้วก็เราเตรียมตัวที่ดีไว้ก็แค่นั้นเองครับ
ไปได้ไปปรึกษาคุณหมออะไรเรียบร้อยแล้วใช่ไหม
ก็ปรึกษาคุณหมอครับเรียกว่าทุกทางทั้งไสยศอ่าเอ้ย
<laughs> มีเหรอไม่มีไม่มี
วิทยาศาสตร์ทั้งอะไรอย่างเงี้ยคือจริงๆก็เรียกว่าเตรียมความพร้อมในในทุกด้านเอางี้ดีกว่าทั้งด้านร่างกายทั้งด้านในเรื่องของเอ่อยาต่างๆยาเอ่อยาสมุนไพรต่างๆครับ
สมุนไพร ค่ะ
สุขภาพวันนี้พร้อมไหมครับ
ก็แรกๆอืม
พร้อมมากครับพร้อมมาก
พี่อ้ำเขาพร้อมแต่ว่าอย่างที่บอกค่ะแรกๆก็มีกดดันเนาะว่าคนถามตลอดไงก็เหมือนกับแบบเราก็ไม่รู้จะให้คำตอบเขาตอนไหนเพราะว่ามันไม่ได้
พร้อมมาก คือผมพยายามบอกเขาว่าอย่ากดดันเพราะว่าจริงๆคือเรื่องแบบนี้คือเป็นเรื่องของธรรมชาติเนี่ยบางทีถ้าเขาจะมาเขาก็มาแต่อย่างบางคนไม่ได้ตั้งใจจะมาก็มาอะไรอย่างเงี้ย
ใช
อืม่
คือแล้วเวลากดดันมันก็ไม่ดีต่อสุขภาพจิตของของตัวเราเองด้วยอะครับ
ใช่ พี่อ้ำจะให้กำลังใจบ่อยค่ะตอนแรกๆเขาก็แบบก็ก็ก็ให้เราบ่นๆได้ทุกวันแต่หลังๆเขาจะบอกเราว่าเอ้ยต้องไม่เครียดนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่าไปซีเรียสปล่อยไปสบายๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอแบบพอบางทีใครถามว่าเมื่อไหร่จะมีน้องก็เลยตอบไม่ถูกว่าเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ยก็ก็แบบอืมก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะต้องรอรอรอไปเรื่อยๆก่อนค่ะ
อืม
ค่ะแล้วในปีใหม่นี้มี plan จะสวีทหวานที่ไหนแบบปั๊มลูกไหม
เอ่อ
plan มี
ปีใหม่เนี่ยจริงๆไม่ได้
เป็นคำถามปลายเปิดที่น่ากลัวมากคือคำถามคือว่าจะไปปั๊มลูกกันที่ไหน <laughs> ใช่ไหมครับเออคือจริงๆไม่ได้มี plan อะไรเป็นพิเศษว่าจะไปไหนในช่วงปีใหม่แต่คิดกันไว้อยู่ว่าจะไปทำบุญอาจจะไปต่างจังหวัดไปไปร่วมบุญหรือไม่อาจจะไปนั่งสมาธิที่วัดที่เราไปกันประจำประมาณนี้ครับ
ค่ะ
แต่ว่าก็คงคงแบ่งเวลาเตรียมตัวไปเยี่ยมน้องไปเยี่ยมหลานครับเพราะว่าน้องแอฟก็น่าจะเกิดในช่วงปีใหม่พอดีครับ
เนี่ยคาบเกี่ยวระหว่างเนี่ยแหละค่ะลุ้นให้วันที่หนึ่งกันอยู่ค่ะไม่รู้ว่าแอฟบอกไม่รู้จะอั้นไหวหรือเปล่า
ครับ อือหือ
<laughs>